สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bharat Defence Force วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับปืนไรเฟิลอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก M16A1 และ M16A2 ปืนที่ถูกใช้งานมากมายในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทย ด้วยวิดีโอนี้จะเล่าเรื่องราว ตั้งแต่กำเนิดการออกแบบจุดแตกต่างระหว่างรุ่น A1 กับ A2 การใช้งานจริงข้อดีข้อเสีย และเหตุผลที่ทำให้มันยังคงเป็นปืนที่หลายฝ่ายให้ความสนใจมาดูกันเลยครับ เริ่มจากต้นกำเนิด M16 เกิดขึ้นในยุคหลังสงครามเกาหลีเมื่อสหรัฐ ต้องการทดแทนปืนไรเฟิลมาตรฐานเดิม ด้วยอาวุธที่น้ำหนักเบาความแม่นยำดี และใช้กระสุนขนาดเล็กกว่าเดิมผลลัพธ์คือการพัฒนาแบบออกรุ่นใหม่ โดยบริษัทอเมไลท์และต่อมาส่งต่อให้กับโคดเพื่อการผลิตในปริมาณมาก M16A1 เป็นรุ่นที่ถูกส่งไปใช้จริงในสงครามเวียดนาม เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงมาจากต้นแบบหลายจุดเพื่อให้ทนทาน และใช้งานได้จริงในสนามรบ M16A1 มีระบบก๊าซแบบ Direct Impingement ซึ่งใช้แรงดันก๊าซจากการระเบิดผลักระบบกลไก ให้ทำงานชิ้นส่วนที่ทำจากอลูมิเนียม และโพลิเมอร์ทำให้ปืนมีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับไรเฟิลรุ่นเก่าๆ นอกจากนั้น M16A1 ยังมีลำกล้องยาว และอัตราการยิงสูงทำให้เป็นปืนที่เหมาะสำหรับการยิงต่อเนื่อง ในสถานการณ์ที่ต้องการปริมาณกระสุนมาก แต่ปืนทุกแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบการใช้งานจริงในเวียดนาม เผยให้เห็นปัญหาเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ ในสภาพพื้นที่ชื้น และมีฝุ่น รวมถึงปัญหาด้านการบำรุงรักษา และการใช้กระสุนที่ไม่เหมาะสมประเด็นเหล่านี้นำไปสู่การแก้ไขปรับปรุง และวิวัฒนาการไปสู่รุ่น M16A2 M16A2 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ ในรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบกลไก และการควบคุมการยิงที่สำคัญ จุดที่สังเกตได้ง่ายคือ M16A2 มาพร้อมกับลำกล้องที่ออกแบบให้เหนียวแน่นขึ้น การเพิ่มฝาของการปรับเพลกด้านหลัง Rear Sight ที่ปรับได้มากขึ้น และสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนจากโหมดยิงออโตเมติกเต็มรูปแบบเป็นโหมด 3 นัดต่อการกด 1 ครั้ง Three Round Burst เพื่อควบคุมการสิ้นเปลืองกระสุน และเพิ่มความแม่นยำของการยิงในระยะไกลรุ่น A2 ยังมีการเสริมความแข็งแรงของส่วนต่างๆ เช่น บางป้องปากกระบอกปืน และการใช้รางสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมในบางเวอร์ชัน มาดูความแตกต่างหลักๆ ระหว่าง M16A1 กับ M16A2 กันแบบสั้นๆ เพื่อให้ชัดเจน ระบบการยิง A1 มีโหมดยิงออโตเมติกเต็มรูปแบบกับ semi-auto ส่วน A2 เปลี่ยนเป็น semi-auto และ Three Round Burst ในบางกองทัพอาจมีการดัดแปลงให้เป็นโหมดอื่น การควบคุมการยิง A2 ถูกออกแบบมาเพื่อลดการกระจัดของปืนเวลายิงต่อเนื่อง ทำให้แม่นยำขึ้นเมื่อยิงเป็นชุด โครงสร้างลำกล้องและชิ้นส่วน A2 เสริมความแข็งแรงและความทนทานในชิ้นส่วนหลายจุด อุปกรณ์ช่วยเล็ง A2 มาพร้อมกับช่องเล็งหลังที่ปรับได้ละเอียดกว่าทำให้ตั้งค่าได้ตามระยะยิงจริง ทีนี้พูดถึงการใช้งานในประเทศไทย M16 เวอร์ชันต่างๆ เคยเข้ามาในกองกำลังและหน่วยงานหลายรูปแบบ ทั้งในรูปแบบการจัดซื้อของกองทัพ หน่วยตำรวจพิเศษ และหน่วยงานรักษาความปลอดภัยบางหน่วย ด้วยน้ำหนักที่เบาและความยืดหยุ่น ในการใช้งานทำให้มันเหมาะสำหรับภารกิจ ที่ต้องเคลื่อนที่เร็วเช่นการลาดตระเวนการปฏิบัติการในพื้นที่ป่าเขา หรือภารกิจในเมืองที่ต้องการการยิงแม่นยำในระยะกลาง แต่อย่างที่บอกไปแล้วปัญหาที่พบบ่อยคือการบำรุงรักษาหากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม M16 สามารถเกิดปัญหาติดขัดได้ง่าย โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมชื้น หรือมีฝุ่นละอองการใช้น้ำมันที่ไม่เหมาะสม หรือการไม่ทำความสะอาดลูกเลื่อนระบบแก๊สบ่อยๆ จะทำให้ประสิท